คือเพลงลูกนิดนะครับ
ค่ะ เรารู้จักกันในนามเพลงลูกนิดนะคะ
สถาบัน และผู้ประพันธ์เพลงนี้ครับ
ก็คนเก่งอีกเช่นเดิมนะคะคือท่านอาจารย์จรัญ ตาโกไสยซึ่งเป็นนายกสมาคมผู้ปกครองและครูนะคะสำหรับ
และก็เป็นผู้ใหญ่คนแรกด้วย
แต่เขานั้นเป็นธงชัยแห่งศักดิ์ศรี จิตรักสามัคคี ล้วนเพลงปรีรักใครใจมั่นคง เพื่ออารีไมตรีจิตนิตประสงค์ สถาบันอันยืนยง อยู่ดำรงสร้างเกียรติประวัติมา เราเคยรู้เราเคยเล่นเคยศึกษา ที่ผ่านมา ทั้งครูบาอาจารย์ทุกท่านไป การยินดีกีฬาเด่นเป็นไหน เก่งละ เรียงไกรขาวแดงวิทยา เราเคยรู้เราเคยเล่นเคยศึกษา ไม่ลืมคืนที่ผ่านมา ทั้งครูบาอาจารย์ทุกท่านไป พระเรียนดีกีฬาเด่นเป็นสนาย เก่งอาหารและชาติไทย เรียงไกรขาวแดงวิทยา
เธอเป็นใครถามด้วยเธอเป็นใคร
หนูน้อยเสื้อแดงของคุณไทย
ไม่หนูไม่
เป็นสมุดบัญชี
อะไรนะปีม้า
ปีม้าก็ทำอะไร
ปีม้า
ปีม้าก็ทำอะไร
ขายของเก่าขายของมือสอง
ยอมสละความ
เดี๋ยวรอถามเจ้าตัวแล้วกัน
นี่แม่ก็ถามเคล็ดลับไงเคล็ดลับ
เคล็ดลับเหรอ
เคล็ดลับ
ไม่
เกือบ1 ปี
โอ้โหคิดนานมาก
สที่สระบุรีมา8 ปี
ฝ่ายโทรคม ที่ทำการศูนย์บริการอินเทอร์เน็ตค่ะตอนนี้ก็อาจจะตกงานแล้วล่ะค่ะ <laughs> ไม่กำลังจะแปรรูปแล้วล่ะ
แฟนแต่งก่อน รีบแต่ง
รีบแต่งนะรีบแต่ง
วันนี้คุณมาริพาใครมาบ้างครับ
มานาน ปัจจุบันทำงานที่กรมการขนส่งทางบกนะครับส่วนตรวจการขนส่งนะครับ
จับคนดำอย่างเดียว
ปัจจุบันอดีตก่อน
ปีนึงตายไปเยอะเลยคน
เป็นวุ้นเลยบรรยายด้วย
แล้วก็ไปต่อปริญญาโทที่ญี่ปุ่น
สายเหลือง
2 ปีครึ่ง
คุณเลย คนใหม่แอบเปลี่ยน
อยากเปลี่ยนก่อนค่ะกลัวเขาว่าเราไม่ได้เปลี่ยน
เมื่อกี้บอก
โรงเรียนของรุ่น
เดี๋ยวนี้ก็ยังดาวอยู่
สูงไปไม่มีใครสอยลูก เป็นดาว ใช่ไหมเป็นดาวเลยไม่มีใครสอยเลย
ไม่ใช่นายเลยค่ะ
ฉันนึกแล้วพอฉันหยิบไม้เนี่ยมันเตรียมโจทย์เยอะรอบตัวเลยนะ และวินิจบางเขนค่ะ
เป็นสมุดบัญชีอยู่ที่ Passion Decor Thailand นะครับเป็นบริษัท Export ไปทั่วประเทศทั่วต่างประเทศทั้งยุโรปอเมริกานะครับ
ชาญยุทธร่วมเผ่าไทยนะฮะ ปัจจุบัน อยู่บ้านนี้นะครับทำงานที่ไฟฟ้าท่าเรือนะฮะ
ผมก็สำราญปิ่นทองครับเดิมๆนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนชื่อใหม่เหมือนกันครับ เป็นทศพลครับ
หิมพานต์
เยอะเหลือเกิน
เอาฟังปัญญาหน่อย
ผม panya meeluksana การรถไฟแห่งประเทศไทยก็คงเท่านี้
กี่คนแล้ว
ถามว่าหนักใจไหมรถไฟฟ้า BTS อ่ะ
ลูกสอง
คงเลือกทหาร
ที่พอจะติดต่อสื่อสารกับพวกเราได้ แล้วก็ข้อมูลอะไรก็อยากเปิดเผยหรือไม่อยากเปิดเผย
น้ำแข็งไม่มี เฮ้ยจบแล้วเหรอยังไม่จบเลย ไม่ชอบน้ำแข็ง
50เองเหรอคะ
นี่เป็นยังไงวะ
ปีค่ะ2 ปี
2 ปี 2 คน2 ปี 2 คนอ่ะ
ดีใจมากแล้วก็
เฮ้ยใคร ไปเล็ก
เพื่อนเพื่อนเพื่อนครับเดี๋ยวคุณสมพงษ์จะแนะนำภรรยานะครับ
ตอนอยู่เรียนนิดไม่เจอกันนะครับไม่ทราบไปเจอกันที่ลพบุรีนะ
โชว์ตัวหน่อย
ก็กำลังทำหน้าที่พ่อครัว ปีหน้าเชิญมาปิ้งใหม่นะคะ ดิฉันจะมีหน้าที่รับประทานอย่างเดียวคุณมีหน้าที่ปิ้งไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สอนให้แฟนกิน
panya meeluksana
แล้วตอนนี้มีผลิตผลเท่าไหร่แล้วครับ
2 คนค่ะชายคนหญิงคนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เอาไฟพร้อมยัง ไฟพร้อมแสงพร้อมเสียงล่ะเสียงล่ะ
เอาไปไหมมา จะให้มองกล้องไหนได้
ตรงกัน
บางดีนะ
กลับแดนอีสาน
ฝากบอกคิวทางทางใจได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉัน
คงเจ้านั้นมาชวนปีนี้ไปด้วยกัน ดีใจคิดว่าได้ขี่หงส์สักวัน
พันตา โอ้พุ่มพวงดวงมณี ไปไกล โลกทางโลก มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง